สวัสดีครับ นี่คือ Five Special Around the World รายการที่จะพาทุกท่านไปลุยกระแสโลก ทั้งท่องเที่ยว ธุรกิจ และแฟชั่น 5 อันดับที่จะทำให้พวกคุณอัปเดตสิ่งใหม่ๆไปกับเรา ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ 5 อันดับเมนูอาหารคลีนเพื่อสุขภาพ อันดับที่ 1 เมนูนมจืดใส่แอลมอนด์อะโวคาโด งาดำ เป็นเมนูอาหารเช้าง่ายๆ กับซีเรียลที่เราชอบกินกัน เพียงแต่จะใส่วัตถุดิบจากซีเรียลเป็นผลไม้และธัญพืช เคี้ยวได้ง่ายกรุบๆมันๆ อย่างอะโวคาโด เมล็ดแอลมอนด์และงาดำ ตามใจชอบ เสร็จแล้วก็เทนมลงผสมให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟเป็นอาหารเช้า อันดับที่ 2 เมนูส้มตำไก่นึ่งแบบคลีน เมนูนี้ก็อาจจะไม่ได้คลีน 100% นะครับ แต่การันตีได้ว่ายังไงก็ดีต่อสุขภาพแน่นอน มีอกไก่เน้นๆ ทานคู่กับส้มตำไทยใส่ปูของประเทศไทย ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยเพื่อความอร่อย พร้อมเสิร์ฟครับ อันดับที่ 3 เมนูขนมปังทูน่า เป็นอีกเมนูง่ายๆดีต่อสุขภาพ มีขนมปังผักทูน่าที่เข้ากันอย่างดี พร้อมเสิร์ฟเป็นเมนูกลางวันที่ทำให้อาหารคลีนของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไป อันดับที่ 4 เมนูอาหารคลีนซุกี้ผักรวม เป็นเมนูอาหารคลีนอย่างแท้จริงที่มีผัก ไข่ บวกกับวุ้นเส้น และหมูต้ม ผสมกันอย่างน่ารับประทาน เป็นเมนูที่ดีและพร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซุกี้รสเด็ด เป็นเมนูปิดท้ายยามเย็นได้สบายกับสายคลีน อันดับที่ 5 เมนูสุดท้ายกับสายคลีน คุกกี้ธัญพืชสายคลีน ธัญพืชเป็นอาหารสุขภาพอุดมไปด้วยเส้นใยวิตามิน ช่วยเพิ่มปริมาณไขมันดี ให้แก่ร่างกาย ลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจ เมนูนี้นะครับสำหรับคนชอบทานขนมแถมมีประโยชน์มาก ปิดท้ายนอนหลับปุ๋ยพรุ่งนี้ตื่นค่อยหาอาหารคลีนใหม่ๆมาทำเพิ่มเติม ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ Five Special Around the World กระแสโลกที่อัปเดตตลอดเวลา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ